ปูจ้ะปู นี่ขุดมาใหม่ๆร้อนๆนี่ขุดเอง นี่ ให้เบิ่งพี่น้อง ไปคราวเดียว แดดมันร้อน ขุดเอาคันเดียว เห็นบ่20 ตัว นี่แหละคืออาหารแลง ไปหาอาหารแลงมาไว้พี่น้อง ป่นปูมื้อแลง อาหารแลงของเราคือป่นปู สับตัวหนึ่ง มีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้อง คันขุดคันแท่นาคันเดียวยังบ่สุด แดดมันร้อนมากก่อน ได้20 ตัว มือบ่ทันได้ล้าง เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิว่า ไปซื้อมาบ่แม่นเด้ นี่ ขุดมาเบิ่งขันนี่ หาแนวป่นแลง คันสิไปยามมื้อแลงมันก็ ไปรับคนน้อย ไปรับน้องตังบ่ได้ขุด ไปขุดยามแดดๆนี่ล่ะพี่น้อง พอได้กิน มีแต่ตัวใหญ่ๆคันหนีบก็บ่ปล่อยเด้ พู้นน่ะ โอ้ย ปล่อยหีไก่ ปล่อยปล่อย โอ้ย ปล่อยเถอะเก็บ <laughs> ปล่อย มันบ่ปล่อยพี่น้องเก็บ วางวาง ห่วยเก็บอีหลีเด้บนเก็บอีเหลน หีไก่หีไก่ โอ้ <laughs> วางเถอะ วาง โอ้ย เป็นห้อยเลยพี่น้อง หนีบอีหลีพุ่นน่ะ มีแต่ตัวเป้งๆ พุ่น ตัวใหญ่ๆ ขุดพอได้ป่นพี่น้อง กินแนวกินซื้อหลายก็บ่แซ่บ นี่ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปเก็บผักแกนขมมาลวกกินกับป่นอีปูนี่ล่ะพี่น้องจ้า นี่ ไปคราวเดียว อันอยู่ไฮ่นามันหันบ่มี แต่ว่าอยู่คันแทมันหันพอได้ขุดอยู่ เพีย ออนซอนบ่จ้า เป็นปุ้มเลย เป็นปุ้ม เป็นปุ้ม <laughs> อยากสั่งแต่มันหนีบนี่แหละ ปูนาขาเก ตัวใหญ่ซะไม่มี มันบ่เลิกเนาะ นะ ของแซ่บบ้านเฮา ของแซ่บอีสาน เพีย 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 ก็สิเอาขี้ดินใส่ ให้เพิ่นหมุน จั่งเย็น ไปแล้วจ้า พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ